This is the AGSA FTU Podcast. Reset your mind, reset your life.
Oh Ramadan,
อัสสลามุอะลัยกุม และนี่คือ AGSA FTU Podcast แค่เปลี่ยนแนวคิด ชีวิตก็เปลี่ยนได้
Oh Ramadan, oh Ramadan, month of mercy you are, welcome Ramadan.
بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ขอทักทายทุกคนนะครับพบกับผมนายสหบูดินแวเตะนะครับในรายการ Ramadan Reset วันนี้ก็เป็นวันที่12ของเดือนรอมฎอนแล้ว หมายความว่าเราได้เดินทางมาเกือบจะถึงครึ่งทางของเดือนรอมฎอนและเราก็ได้ตักตวงผลบุญมากมายผ่านอิบาดะห์ต่างๆที่เราได้กระทำมา สำหรับหัวข้อที่กระผมจะพูดในวันนี้คือรอมฎอนเครื่องมือของการพิสูจน์ความยุติธรรมนะครับอย่างที่เราทราบกันดีว่า เดือนรอมฎอนนั้นพิสูจน์อะไรหลายๆอย่างได้เช่นการพิสูจน์ความอดทนการพิสูจน์ความยำเกรงนะครับและอื่นๆนะครับแต่วันนี้กระผมจะมาพูดในเรื่องของการพิสูจน์ความยุติธรรมในอิสลามนะครับ บัญญัติการถือศีลอดนั้นไม่ได้มีเพียงแค่ในอิสลามเท่านั้น หากแต่พระเจ้านั้นหรืออัลลอฮ์ได้บัญญัติแก่ชนก่อนหน้านั้นด้วยซ้ำให้ทำการถือศีลอดเช่นเดียวกัน ในศาสนาคริสต์ หรือยิวหรือแม้แต่ในพระพุทธศาสนาเองก็มีการถือศีลอดเช่นเดียวกัน เพียงแต่จะแตกต่างกันที่รูปแบบของการถือศีลอด ย้อนกลับมาดูในศาสนาอิสลามการถือศีลอดพิสูจน์ความยุติธรรมอย่างไร อย่างที่เราทราบกันดีว่าในศาสนาอิสลามนั้นไม่มีการแบ่งชั้นวรรณะ ดังนั้น บทบัญญัติต่างๆที่อัลลอฮ์สั่งใช้จึงไม่มีใครจะสามารถหลีกเลี่ยงได้ แม้จะสูงส่งเป็นกษัตริย์หรือจะต่ำต้อยเป็นขอทาน หรือคนไร้บ้านก็จะต้องถือศีลอดเช่นเดียวกัน มุสลิมทุกคนจะได้ลิ้มรสความหิวโหยเช่นเดียวกัน นี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ต้องการให้มุสลิมได้เรียนรู้ถึงความยุติธรรมการไม่เลือกปฏิบัติเพียงเพราะอำนาจทางการเงินเท่านั้น วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
Ramadan, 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 Ramadan.